เอาอีกแล้วลูกพี่เราคนแผนน้องอีกแล้ว
ตอนนี้ อาจารย์เจได้เตรียมตัวนะที่จะลงด้วยนะวันนี้อาจารย์เจจะลงน้ำด้วยนะฮะเหมือนที่เตรียมชุดมา เพื่อที่จะ ลงน้ำ ค้นหาน้องนะครับซึ่งจะ
same same เห็นไหมผมใครจะด่าผมยังไงอ่านคำนี้ same same
สามิสามิ
ไม่เป็นไร same same ใช่ไหม
นะ
อาจารย์เขาบอกว่าถ้าเลอะก็โยนทิ้งอ่ะ
นะเพราะวันนี้อาจารย์เราก็จะ
คนที่บ้านคงไม่ซักให้
ล งน้ำนะ
คนที่บ้านคงด่าแล้วสุดนี้
ลงน้ำ
เทมา
ไอ้ถุงเท้าไอ้ถุงมือมี
นะ
กางเกงกับรองเท้า
ใช่ป่ะถุงมือ
มือขวาอาจารย์เจก็จะลงน้ำด้วยนะครับแต่ว่า
เราจะเอาน้องขึ้นมาได้ไง เพชรทำไมปากแห้งอะไหวไหม
วอเราออกด้วยนะฮะ ตอนนี้
ลูกพี่ไหวไหมพี่เชษ
เพ
ไหวแต่ตอนนี้เมาเนื้ออยู่เดี๋ยวแป๊บจมน้ำเดินจะไม่ไหว
ชรกับ อาจารย์เจได้เตรียมตัวที่จะลงมาค้นหาน้องแล้วนะครับ
ไหวไหมไม่ไหวไม่ไหวบอกอย่าไหวไม่ได้น่ะ
นะฮะก็เดี๋ยวเอารถกู้ชีพกู้ภัยมา standby ด้วยนะเพราะว่า
แม่เป็นห่วงนะลูก
ไม่ได้ standby น้องนะ standby คนลงนี่แหละ
standby คนลงเนี่ยดูไหวเปล่าไม่รู้ นะ
ไปไหน ล้างถนนนี่
ไปล้างถนนโอ้ เขาคือเพชร คลอง อะไรนะ คลองท่อเพชรคลองท่อนะฮะ
ณเดชน์
ณเดชน์จะลงไปเป็นภาระหรือว่าจะลงไปช่วยเหลืออาจารย์เจเดี๋ยวติดตามดูตอนต่อไป นะส่วนอาจารย์เจก็ตอนนี้กำลังเตรียมตัวแล้วนะที่จะ ลงน้ำนะฮะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
ขอขอบคุณนะกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ
ณเดชน์บอกว่าณเดชน์น่าจะไม่ไหวเมื่อเช้าก็อ้วก
ไปพาคนมาขอรายชื่อ
ณเดชน์
ทำพิธีกัน
นะมันได้ผมขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
คนที่ยืนอยู่ตรงนี้
เมื่อเช้าคุณตอนที่ไปกับอาจารย์คุณเกิดอาการอะไรครับ คุณเหมือนหมอปลาเลยคุณอ้ออ้าเดี๋ยวบอกอาการนะฮะ
อันนี้กินเยอะครับ
เพชร เอายางมัดผมขึ้นไปจะได้หาจะ
กินเยอะ
ไปกดไหลย้อนหรือว่า
พาดพิงอะไรก็โดนแบบ
อาจารย์เมื่อเช้าเขาไปกดไหลย้อนหรือว่าเขามีของ ลักษณะอาการเขา
เฮ้ยหัวครับขอโทษ
หนุมานจีกายครับ
อ๋อหันมาพีกาย
เพชร
อาจารย์รู้ได้ไง
ว้าวใจตุ๊กติ๊กด้วย
อาจารย์รู้ได้ไงอ่ะ
ไอเนี่ยจะเอารถตุ๊กติ๊กนะดูนะ
หนุมานจีกาย
เราจับลงให้หมด เฮ้ยตัวนี้มี นะ
เป็นไงเพชรเราเอาใจตุ๊กติ๊กได้ดูนะครับเพื่อนๆ
ผมจับลงหมด
อ๋อจำลงหมดเหรอ
เพชรอีกตัวอยู่ไหน
ไม่ใช่หนุมานคือ
อีกตัวอยู่ไหน
บอก
ที่ให้ไว้อะ
เฮ้ยเพชรพี่อยากจะลงแล้วใครจะดูกล้องให้พี่วะ
หนุมานจีกายหนุมานจีกายครับ
เรือใคร
หนุมานถวายหัวใจอ่ะ
อื
หัวใจหนุมานวันนั้นเอาไว้บน
ม
เป๊ะอาจารย์
เรือ
จริงๆไม่ได้ว่านี่นะ ก็มีเพชรมีไหมหลวงปู่ให้ไป
สวัสดีทั้ง 2,000 ท่านนะฮะสวัสดีทั้ง 2,000 ท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นะ
ไป
หนุมานอะไร
สองคนก่อน
หนุมานถวายแหวน
หรือว่าเป็นพี่
อนุมานถวายแหวน
ของเขามีของเขาอยู่แล้วให้เขาตอบเอง
สั่งเสียเนี่ยรับคลิป
โอ้สั่งเสียพูดซะน่ากลัวเลยพี่
ก็บอกเดี๋ยวขอ10 นาทีที่ว่าสั่งเสียลูกเมีย
สวัสดีค่ะ
มุกนี้เจ็บเลย
มันโดนจิตหัวเราะโดนจิต
ล่าสุด กำลังสั่งเสีย
เอาขึงเชือก
สั่งเสียให้เอาด่วนด่วนเนี่ย
ด่วน
ไม่ขวางเอาแค่ริมตลิ่ง
นะ
อ๋อทำแนวเหรอ
ทำแนวเลยทำแนว
ตอนนี้อาจารย์เจก็ได้เตรียม
เอามานี่เอามานี่
เสื้อผ้าชุดลำลองที่จะลงน้ำนะครับ วันนี้อาจารย์เจจะลงน้ำ ด้วยตนเองนะฮะด้วยตนเองในการค้นหาน้องนะ เราก็มาดูกันว่าวันนี้ เราก็ยังมีเนี่ยผลหมากรากไม้ที่ FC ของอาจารย์เจนำมาให้น่ารักมากนะฮะนำมา ให้กับพวกเราได้ทานกัน นะครับ
วันนี้นะคะอาจารย์เจลุยเองนะคะ
นี่อาจารย์เจลุยเองครับเพราะว่า ไม่ไหวแล้ว แต่ละคนนี่ไม่ไหวแล้ว ไม่ได้ดังใจอาจารย์เจบอกขอลุยเองฮะ นี่วันนี้อาจารย์เจขอลุยเอง
ว่างครับว่างไม่มีอะไรหรอกเราว่าง ว่างเสร็จทำตัวให้เป็นประโยชน์
อาจารย์นี่ผมทำเพื่ออาจารย์เลยเนี่ย
เนี่ยตุ๊ก
ด้วยกันด้วยกันด้วยไม่ต้องทำเพื่อผมทำ เนี่ย
ผมไม่อยากให้อาจารย์สู้คนเดียว
นี่สุดละ
จะขอเทียบข้างอาจารย์นะ
ผมไม่อยากให้อาจารย์สู้คนเดียว
นี่เก่าจาน
ผมว่างานนี้แล้วผมอยากให้พี่ต้อยขึ้นนะขึ้นผังเลยไง
เพราะว่า เอาจริงเมื่อก่อน อาจารย์เจเชื่อได้บอกว่า พออาจารย์เจอยู่ตรงวันเนี้ยเอางี้พูดจริงเลยนะ คือ
คนที่เชื่อถือได้คืออาจารย์
อยู่ทำจริง ๆ อ่ะ ไม่ได้มาแบบฉาบฉวยเพื่อเอาพื้นที่สื่อ ผม
เพราะเมื่อก่อนนะผมก็คิดแบบตุ๊กติ๊กแหละเพราะว่าอาจารย์เจจริงๆเป็น
ใช่
แต่พอเนี่ยเราเห็นว่า คือถ้าคนไม่ทำ มันสู้คนทำไม่ได้
คือรู้ว่าไอ้คนที่ดูข่าวบอกเอ้ย
แล้วผมจะ
พวกคุณโดนหลอกแล้วโดนหลอกแล้วมันเราก็มีความหวังเนี่ยนะ
เราต้องมีความหวัง
เราต้องมีความหวัง
เราก็ทำงานไปเรื่อยเฉยแฉะอ่ะ
ใช่
เมื่อไหร่มันจะจบ
เดี๋ยวแป๊บนึงผมอัพคลิปก่อน
คุยซะดิบดีเอาแป๊บนึงก่อน
นี่กำลัง render อยู่
อ๋อเหรอ
โอ้ตั้งแต่มาเมื่อวานไม่ทำสคริปต์เลย
แต่อาจารย์เจหุ่นดีแล้วเนี่ยอาจารย์
อ้วนครับอ้วน
ไม่อ้วนเราอาจารย์ตอนนี้กำลังดี
อาจารย์เจหุ่นดีนะคะ อันนี้หุ่น พอได้ค่ะ
คุณจะเอาผมไม่เปรียบกับอาจารย์เจเนี่ยโอ้โหคุณเอาผมไม่เปรียบมันก็อ้วนเลยเด็ก สักวันหนึ่งเธอต้องมีคนรักคนอ้วน
มียูทูบเบอร์ช่องตั้มตั้มอ้วนก่อการร้าย
ดูอาจารย์ดูไอ้คนเนี้ยมันพยายามจะทำลายผมอาจารย์ขอคาถาที่ทำให้มันพ้นภัยจากผมไม่ได้ดี
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
พลาดคลิปไปนะอาจารย์เจหิวแสงจริงไหม
นะ
คลิปอะไร
อย่า
เดี๋ยวผมพลาดเลย
อัดอยู่อัดคลิปอยู่
คลิปนี้
เนี่ยก็จะไปทำคลิปให้นะ
อาจารย์เจหิวแสงจริงไหม
นี่มัน5 นาทีละ
คลิปนี้
ทีละปล่อยดิปล่อยดิ
มาทางผมนะ เฮ้ยโหเอาอย่าเล่นดิ
เดี๋ยวนี้อาจารย์เจ จะลง ไปค้นหาด้วยตนเองนะครับ นี่นะฮะรายชื่อของคนค้นหาในวันนี้นะฮะก็คือ
เดี๋ยวก็โดน
หนึ่ง
โดนด่า
ตั้มอ้วนก่อการร้ายนะฮะ แล้วก็สองพี่ต่อเรานะฮะ
พูดแบบนั้นมันติดกับอะไรอ่ะ
ไม่มี มันไม่มี
โอ้ไม่ได้โอ้มันต้องติดอ่ะ
เชื่อผมเชื่อผม
มันติดช่องอ่ะ
เหมือนกันเพราะเราเลาะริมฝั่ง ตรงกลาง
ช่องน้าตั้มช่วยด้วยกับช่องตั้มผู้ก่อก
ลางเนี่ย ไอ้กลางเนี้ย หน้าเราแล้วนะสองฝั่งเนี่ยคือผมทิ้งเลย เลาะแค่ริมแล้วจริงๆผมว่าไม่น่าจะถึงสะพานแล้วแหละเพราะว่าถ้าสันนิษฐานกันแล้วถ้าติดโคลน จริงๆมันมีแค่โคลนแค่ ปักเดียวแค่นั้นอ่ะลงตอไผ่ตอแรกอ่ะ มันมีแค่ปักบนปักเดียวแค่นั้นแหละ
อันนี้อาจารย์เจได้กล่าวไว้นะ
นี่คือภารกิจการค้นหาน้องต่อนะฮะ
เป็นไง
อาจารย์เจได้วางแผนแล้ว แล้วก็
ไม่คักเลย
มี
อ๋อ
เจ้าที่ กู้ชีพกู้ภัยนะฮะในการ ช่วยเหลือและ สนับสนุนในการงมค้นหาอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้นะครับ ซึ่งถือว่าคาดว่ามีความหวังว่าจะ ได้เจอร่างของตัวน้อง นะฮะ
อยากให้ทุกคนอย่าพูดคำว่า สงสัยจะเจออยากให้ทุกคนพูดว่าวันนี้ เราต้องทำสำเร็จ
วันนี้เราต้องทำสำเร็จนะครับ พลังบวกอย่างเดียว
ตอนกันหรือเปล่านะฮะ
สวัสดีครับ ก็ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์นะฮะ ช่องของ ตั้มผู้ก่อการดีด้วยนะครับ ก็จะได้
ครบแสน sub
ครบแสน sub ใช่ไหมยังใช่ไหมเนี่ยยังใช่ไหม ยังจะได้ครบแสนนะฮะ
แสนห้า
เพราะว่าวันนี้พี่ตั้มเรานะฮะถึงแม้ตัวจะใหญ่แต่ ใจไม่เคยเล็กนะฮะใจใหญ่ด้วยนะฮะ และพร้อมที่จะ ถอดเสื้อผ้า เพื่อลงงมค้นหาในวันนี้ด้วยนะฮะ อันนี้ต้องตบมือเลยนะฮะตบมือให้เลย
คนดูเป็นล้าน
เอาละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ พี่ตั้มก่อการดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวลงได้เลยโชว์